เอาละครับผม ครับผม สุกี้โอ้โหแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดผลไม้ก็จะมีส้ม มะละกอสุกครับผม มา กินด้วยกันครับ โอ้น้องแมวมารอฮะ แล้ว หมูกระทะหมูกระทะจะเอาแล้วเหรอจะเปิดก่อนพ่อแล้วเหรอ เอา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 ลูกเอา พี่กี้เอาลูกเอาพี่กี้ เอาแบ่งกัน มาครับทุกท่าน โอ้โห อากาศเย็นเย็นครับผม กินชุกี้ <coughs> ดู <coughs> เหมาะไอ้น้ำเดือคุณผู้ชม เส้นนี้มันเหนียวนุ่มครับผม ไม่รู้ว่าเส้นอะไรอะไรญี่ปุ่นอะไรสักอย่างแหละไม่รู้เหมือนกันคนละฉัน ไม่รู้แต่ตากล้องรู้ <coughs> รู้ฉันก็ใส่ผักกาดด้วยครับผมใส่ผักหลายอย่างครับผม <coughs> ดู <coughs> อันนี้ขนาดยังไม่ได้กินกับน้ำจิ้มนะครับทุกท่านเลยอันนี้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมนี่ดูดูดู อืม อืม ใส่กรอก อืม แซ่บแซ่บฮะ <coughs> โอ้ เอาอีกแล้วลูก <coughs> หมูท่าอีกไหม เอาเลยครับเอา เอาเอาเอา พี่กี้เอาลูกเอา เดี๋ยวพอให้เอาเอาแบ่งกันแบ่งกันเอา <coughs> น้องแมวก็ขยะ หิวข้าวน้องแมวก็หิวข้าว อือ อื้อหือ อืม เอาอีกไหมลูกอ๋อ น้องแมวก็หิวข้าวเกินครับผมเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมดเอาลูกหมูกระทะ เอาแบ่งกันแบ่งกันเอา ชิ้น หมูกระทะหิวข้าวครับผมหมูกระทะกับซุกี้ <laughs> ไม่ใช่ซุกี้ตัวนี้นะน้องแมวครับผมน้องแมว ชื่อซุกี้นะครับผมนี่หมูกระทะ ด้วย เส้นเส้น เส้นเหนียวนุ่มดีมากครับทุกท่านไหน อร่อยแซ่บเบอร์ อืม ทำแบบนี้กินก็อร่อยนะครับทุกท่านเลย ง่ายดีนะครับเนาะ อากาศวันเย็นๆแบบนี้นะครับผม แต่เราต้องกินตอนที่มันร้อนๆนะครับทุกท่านเลยถ้ามันเย็นแล้วมันไม่อร่อยนะครับผม อืม อืม อร่อย มะละกอเป็นไงบ้างครับผมนี่โอ้แรงฉ่ำเลยทุกท่าน มะละกอบ้านโคราชานี่อร่อยครับหวาน มาดูว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับเนาะ อยู่มันก็ออกมาเองนะครับผม ก็ฉันมากินแล้วก็น่าจะเอา เมล็ดมันทิ้ง เอาแต่หมดนี้แหละครับทุกท่าน ก็เลยออก อืม หวานเจี๊ยบครับผม ลองจิ้มส้มเลยนะครับผมชิมดู โอ้ นี่ครับ อืม ส้มก็หวานอร่อยมากครับผม อร่อยมากครับ เป็นหวัดด้วยนะครับทุกท่านเลย น้องแมวไปในหมดแล้วกินอิ่มแล้วไปพ้นนะ อร่อยมากครับผม สำหรับคลิปนี้ขอประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนฉันด้วยนะครับสวัสดีครับ